มาแล้วครับ โอ้โห สบายครับ สบาย
ใส่สโลว์สี่เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
ดันนิดเดียว
โอ้โห
ไม่ต้องแหละไอ้
ก็มี
เวลาดูมั่ง
เออ
เนี่ยมันยากไหม
เดี๋ยวดูคันนี้นะครับ ร่องรอย
มันนั่น ได้ยินว่า แต่มันเป็นจังซี่ตั้งแต่ที่แรกนั่น รถมันขึ้นแล้วมันบ่ได้บืนลงปานนี้ เออ เพราะมันเจ้าของบืนอยู่คันเดียวเนาะ เอาสอดเลย
ดูวิธีการ ถึงวิธีการนะครับ จอมพลัง
ตำลงมาอีกรถยังนั่นคันแท้ไหม
คันนี้ติดบ่หลายครับ แต่ว่าคันนั้นจมเลย
เอางัดอีกก็ได้นี่ งัดไอ้ตัวนี้มันหล่น จานมันนี่ บ่หลายดอก
เนี่ยมันหักของเพิ่น วงเจ้าของ
แขนมันพุ่นละ
มันมีวิชาตัวไอ้ครับ มันบ่แม่นว่าผมมันบ่ได้จบ ผมบ่รู้ ผมมีวิชา
มันว่ามันสิขึ้นจังใดครับพี่น้อง
โอ้
เนี่ยอยู่กันมา
ขึ้นหน่อย
โลมก็โลม เฮ็ดนาก็ยาก ข้าวก็ได้น้อย ขายก็บ่ได้ โลละ 5 บาท 6 บาท นี่ครับ จอมพลังคันนี้แหละครับ ครับ ชื่ออะไรนะ
ปัตตภีทวีทรัพย์ครับ
ฮะ
เคลื่อนปัตตภีทวีทรัพย์นะครับ สนใจติดต่อ
เออ
085 853 853 2637 ครับ
เว้าอีหลีคือเว้าเล่นๆ
จริงๆ ครับ นี่แหละผมไป
เออ คันนี้นะครับ ดูลอกคันนี้นะครับ
โอ้ จำเบอร์เจ้าของได้
เสียเดียว
ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแต่รับจ้างไอ้รถที่ติดนะครับ
เออ
ติดหล่ม
เออ
แล้วผมก็เอามาสำเร็จ
เขาบอก เขาบอกว่า คนเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาบ่มีเงินซั่นว่า บ่เชื่อ เบิ่งคอเขาโลด
ก็นิดหน่อยครับ แม่ซื้อให้เฉย เพราะว่า แม่ซื้อให้เฉยเพราะทำเอง
มีอะไรให้อะไร
เนี่ย
มีอะไรให้อะไร รถติดบ่ปานใด มีให้อะไร
บ้านหนึ่งก็มีแท็กซี่ผู้หนึ่งดอก
เออ สามช่าดู สามช่า เอา ขอท่า ขอท่า
มากันเลยนะ
เออ
ไอ้หัวกรอบนะ มันเองมันขอซื้อยาบ้า
เออ
ว่าอีหลี ผมอยากรู้ โอ้ ว่าซั่น
เออ
สามว่ะ
เออ
สามแบบ
300 เหรอดิ
แม่บอกกล้าขอเด้อ
เสียหยัง เออ
ลืมแม่มันเสียรถไป ไปนานเลย
สวัสดีครับ วันนี้
ดูนะครับ ดูครับ
มื้อนี้
วางแม่ วางแม่
เจ้าพลัง เจ้าพลังสามคันนะครับ
เอาขึ้นนะ
ขึ้นไปแล้วหนึ่งคันนะครับ เหลือสองคัน เออ เหลือคันหนึ่ง
ไอ้ทำงานด้วยเคลื่อน ไอ้ปัตภีทวีทรัพย์นะครับ
เออ แต่ <laughs> นี่ก็รู้ <laughs> อ่ะ
เคลื่อนปัตภีด้วย
อ่ะ
เลื่อนด้วย
อ่ะ โอ้ เกือบกระลุดระบาดเนี่ย
มันจะฮอดที่เตียนฮอดบ่
นั่น สมอง
โอ้ ฮอด ฮอด โอ้ ทางนี้มันจอกว่ะ แกเอาตัวนี้ตัวเดียวลองมาดู
รถคูโบต้า ติดหล่มสามคันเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการจะขึ้นยังไง
คุณเอาเปรียบกันเลยว่ะ ขอถ้าพูดกันแบบว่า
เดี๋ยวหาสลัก
จอมพลัง L4508 DI นะครับ อันนี้มาช่วยแต่ว่าไปด้วยกันครับ
<laughs>
เออ แนมเห็นอยู่ โอ้ย หามันอย่าลืมกดอัด มาครับ ใกล้เริ่มแล้วครับ
ลุงไปนั่งใกล้ไปนั่งหาสลิงขาด
ดูวิธีการเอาขึ้นนะครับ ขึ้นได้บ่เนาะบาดนี้
เดี๋ยว สามช่าก่อน ดูเบิ่งมัน
อยู่ไกลนิดนึงนะครับ สลิงนะครับ
เอา ไอ้เมือง โอ้ เดี๋ยวเขาหาเกียร์อยู่ข้างใน หาเขาเกียร์ว่าเปลี่ยนบาทนี่
อย่าเลี้ยว อย่าบอกเนี่ย มาแล้วครับ โอ้โห สบายครับ สบาย แค่นี้สบายครับ
ยังบ่จบ ยังบ่ไปแล้วรถคันนี้
พอ พอ
เอาออกก่อน
บายครับ โอ้โห เรียบร้อย
นี่แหละครับ ของจริงครับ เพื่อน ปัตตภีทวีทรัพย์ครับ
เจ๊
นี่ครับ จัดเลยครับ
แฮงแฮงเดียว
858572631 ครับ
ใส่อะไรเสียอยู่ใส่ เสียยังก็
ใส่สโลว์สี่เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห
จัดนิดเดียว
โอ้โห
ไม่ต้องแหละไอ้
เออ แน่นอน แน่นอน คือแจ้งดีเถอะวะ <laughs> เออ นี่ของแท้
ของแท้
อันนี้บียังก่อนครับเนี่ย
ฮะ
อันนี้เครื่องของ
เพียเพียครับเพียมันบ่มี
ยันมาเตี้ย
คูโบต้าครับ
โอ้ คูโบต้าเตี้ย โอ้ ของแท้ ของแท้ แรงแรงแรงได้จังหวะพอดีเลย สุดยอด สุดยอด
ให้ข่อยแน่ ผมกินอยู่ให้มันนี่ บ้านมันก็แบบนี้
พ้อกันใหม่โอกาสหน้าเด้อครับ บ่มี คือสิบ่มีโอกาสหน้าดอก บ่ติดดอกบัดนี้ ฮู้จักหลุมจักบ่อแล้ว คิดว่า
โอ้ ผมมาลงอีก
เออ <laughs> โอเค เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย เอา บ๊ายบายเขาเนี่ย
บ๊ายบายครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันใหม่ สำหรับผู้ติดตามรับชมนะครับเพื่อนปัตตภีทวีทรัพย์นะครับ
ครับ ฝากช่องแน่บ่าเนี่ย ฝากช่อง ช่องบ่าวชานนท์คนโก้ ยูทูบ
ช่องบ่าวชานนท์คนโก้ ยูทูบนะครับ
ครับ
รับได้ทุกคนนะครับ ครับผม
กดฝากกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ครับ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย